มาแล้วจ้าข่าวสารร้อนๆประเด็นฮอตๆค่ะแหมวันนี้ร้อนจริงๆค่ะคุณผู้ชมคะ
ครับ อ่ะจะร้อนแค่ไหนไปชมมาเลยครับกับช่วงของ โมเดิร์น News ครับ
ช่วง Modern News กลับมาอยู่กันต่อกับข่าวสารร้อนๆ ประเด็นฮอตๆในรอบสัปดาห์กันเช่นเคยนะคะ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด แถลงข่าวการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกดิวิชั่นสูงสุดของประเทศไทยโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และบริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดค่ะ โดยทางโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ให้ความสำคัญกับการพัฒนาและส่งเสริมการกีฬาของประเทศต่อเนื่องมาโดยตลอด ทั้งในรูปแบบของการจัดการแข่งขัน ตลอดจนเป็นผู้ให้การสนับสนุนแก่วงการกีฬาต่างๆ เพื่อพัฒนาการกีฬาของชาติ พัฒนานักกีฬาเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขัน และเป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ พร้อมกันนี้ยังได้คุณโบ๊ทปิยพงษ์ผิวอ่อน ตำนานของฟุตบอลไทย และอดีตนักฟุตบอลยอดเยี่ยมรายการโตโยต้าคัพมาเป็นโตโยต้าฟุตบอล Ambassador เพื่อมีส่วนร่วมในการโปรโมทการแข่งขันฟุตบอล และกิจกรรมพิเศษต่างๆของโตโยต้าที่ตั้งใจจัดขึ้นเพื่อแฟนบอลชาวไทยทุกคน
ขอบคุณโตโยต้านะครับที่ให้ความสำคัญกับฟุตบอลไทย ปกติแล้วโตโยต้าก็สนับสนุนมาโดยตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีนะครับ แต่ทุกวันนี้นี่ก็ถือว่าเป็น King of Soccer ตัวจริงนะครับของโตโยต้าที่ให้การสนับสนุนนอกจากลีกคัพแล้วก็มีโตโยต้าไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะตัวเองก็ได้รับเกียรติจากบริษัทโตโยต้าติดต่อให้มาเป็น brand ambassador ในระยะเวลา สาม ปีที่โตโยต้าเป็นสปอนเซอร์ให้กับไทยลีกนะครับ
บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ยังได้มีการจัดเตรียมรางวัลพิเศษของการแข่งขันโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกเป็นมูลค่ารวมกว่า เจ็ด ล้านบาทสำหรับนักฟุตบอลและทีมฟุตบอลที่ลงทำการแข่งขัน ตลอดจนแฟนฟุตบอลไทยที่เฝ้าติดตามชมและเชียร์การแข่งขันตลอดทั้งฤดูกาลอีกด้วย ปีนี้เป็นปีที่ทางโตโยต้าทุ่มเทให้กับการสนับสนุนการจัดการแข่งขันฟุตบอลอย่างเข้มข้น ทั้ง สาม รายการใหญ่ของประเทศ เริ่มจากการแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษโตโยต้าพรีเมียร์คัพ สองพันสิบสอง ระหว่างทีมแชมป์โตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบสอง บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับทีมนาโกย่าแกรมปัสเอททีมฟุตบอลชั้นนำตัวแทนจากเจลีกญี่ปุ่นในวันเสาร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ศกนี้การแข่งขันฟุตบอลลีกโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สองพันสิบสาม ที่จะเริ่มฤดูการแข่งขันตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคมเป็นต้นไป และสุดท้ายกับการแข่งขันฟุตบอลถ้วยโตโยต้าลีกคัพ สองพันสิบสาม ที่จะเริ่มการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมศกนี้ ถือเป็นการแข่งขันฟุตบอลรายการใหญ่ทั้ง สาม รายการ ซึ่งจะสามารถสร้างความสนุกเร้าใจให้กับแฟนบอลชาวไทย และประสบความสำเร็จมีแฟนบอลให้ความสนใจร่วมชมและเชียร์อย่างล้นหลามค่ะหมดเวลาของช่วง Modern News แล้วนะคะ พบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ